เวลาโคตรนัวเลย เออพี่เสือตอมรองเท้างงมาก สวัสดีจ้า ตอนนี้โอปออยู่มอหินขาวกำลังจะเดินทางไปอุทยานแห่งชาติตาดโตนเป็นอุทยานแห่งชาติที่ 4 ของทริปนี้ แล้วก็เมื่อเช้านี้โอปอได้พาไปดูจุดชมวิวผาหัวนาค แล้วก็กลุ่มหินโค้งช่าง แล้วก็มาตรงนี้คือมอหินขาวเนาะ ถ้าใครอยากชมบรรยากาศเต็มๆก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เนาะ แต่ว่าตอนนี้เองต้องเดินทางไปอุทยานแห่งชาติตาดโตนกัน ไปจ้ะ โอเค ไปจ้า เดินทางกันจากมอหินขาวไปอุทยานแห่งชาติตาดโตนก็ประมาณ 22 กิโลเลยจ้ะ ประมาณเนาะ ประมาณเอา ไปจ้า เดินทาง ถึงแล้วอุทยานแห่งชาติตาดโตน ค่าบริการชาวไทยเด็ก 20 ผู้ใหญ่ 40 ทั้งหมดผู้ใหญ่ 2 คนแล้วก็รถ 4 ล้อ 1 คันเนาะ 120 บาท ไป อยากเล่นน้ำ ไม่รู้ว่าน้ำจะเล่นได้ไหมเนาะ ต้องรอลุ้นดู แล้วก็หิวข้าวด้วย อิงอาจจะหาอะไรกินด้วยเนาะ ลานจอดรถ 400 เมตร น้ำตกตาดโตนอีก 1 กิโล ไปเลยอีก
มี ลานกางเต็นท์ด้วย
1 กิโล มีลานกางเต็นท์ด้วย แต่ว่าเองไม่ได้นอนเนาะ โอ้ น้ำมาถึงตรงนี้เลยอะ แล้วมีศูนย์อาหาร มีที่ขายอาหารด้วย โอเค เดี๋ยวเองหาอะไรกินจักหน่อยเนาะ ไป หาอะไรกินกันจักหน่อย กินง่ายๆเนาะ เดี๋ยวนั่งตรงนี้ได้ใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวดูเมนูก่อน ร่มรื่นเนาะ อ่ะ เดี๋ยวขอสั่งข้าวก่อนเด้อ มาแล้ว โอ้ ยังน่ากิน ขอบคุณค่ะ ไม่ไหวแล้ว ขอก่อนเด้อ ปลาร้าโคตรนัวเลย ว่า อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนเด้อ จะได้ไปเล่นน้ำกัน อ่ะ เปลี่ยนสภาเรียบร้อย พร้อมเล่นน้ำ มีห้องอาบน้ำ ห้องน้ำอยู่ทางฝั่งนู้นเลยจ้ะ ข้างหลัง แถวร้านค้า สะพานสลิง 200 เมตร ข้างหน้าเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวด้วยจ้ะ น้ำตกตาดโตน 300 เมตร อุทยานแห่งชาติตาดโตน จังหวัดชัยภูมิ ร่มรื่นนะทางเดิน วันนี้แดดไม่ค่อยแรงด้วยดี ชอบ ข้ามสลิง สะพานสลิงสามารถรับน้ำหนักได้ไม่เกิน30คน ลำห้วยปะทาวข้างหลัง โอ้ ไปทางยาวไปสุดนี่เลยสวยเนาะ สลิงอย่างใหญ่ใหญ่กว่าแขน
แขนอีกสลิง
ใหญ่กว่าแขน โอ้ ฝนลงเม็ด หน้าไม่ขุ่นนะหน้าใสๆอยู่นะเหมือนฝนจะตกเลย ฝนปรอยๆมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติด้วยเนาะแต่ว่าโอปอไม่ได้ไปเนาะที่เดินเองเดินไปแล้วก็ไปสุดทางนู้นอ่ะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติแต่ว่า ไม่ไปเองจะไปเล่นน้ำจะขึ้นไปดูวิวตรงนี้มองลงไปเห็นสะพานที่เองเดินเมื่อกี้นี่ เฮ้ยอันนี้โยกอยู่นะ ถ้าใครอยากศึกษาธรรมชาติก็เข้าไปเลยตรงไปตรงที่โอปอพาไปสุดสะพานเดินไปเรื่อยๆนี่ถ้าตอนน้ำหลายๆน่าจะสวยเนาะ ตรงนั้นเนาะ ไปน้ำตกละทีนี้ เดี๋ยวฝนจะตกก่อน กิ่งได้ไหม แค่เดินขึ้นสะพานสลิงก็หอบแล้วเมื่อกี้เนี่ย อุทยานแห่งชาติตาดโตนพันไม้และสัตว์ป่าสภาพป่าโดยทั่วไปแล้วเป็นป่าเต็งรังป่าเบญจพรรณและตะแบก นี่ไงน้ำตกตาดโตนน้ำลึก3 เมตร สถานการณ์น้ำปกติโอเคเล่นแปลว่าเล่นได้ไป น้ำปกติ ห้องน้ำก็มีด้วยจ้ะ ก่อนถึงน้ำตกเนาะ ถึงแล้ว300 เมตร จากทางแยก300 เมตรจริงหรือเปล่าวะ มันเหมือนมันขึ้นเหมือนมันนานแหละ300 เมตรเดินนานนาน เฮ้ยได้ยินเสียงน้ำแล้ว ข้างบนมีห้องน้ำมีร้านค้าด้วยจ้ะ เขาก็มีแบบมาปูเสื่อปิกนิกอะไรอย่างงี้ก็ได้เด้อแต่ว่าเองกินข้าวมาอิ่มมากอิ่มแล้ว ใครแบบพาลูกพาหลานมาเล่นน้ำแล้วก็มา ปิกนิกรออะไรเงี้ย อุปว่า ดีเลยนะเขาจะมีเจ้าหน้าที่เฝ้าเลยดูแลความปลอดภัยเอง ดีเนาะ ขับไปดูฝั่งนู้นก่อนไหมแล้วค่อยมาเล่นน้ำตรงนี้เนาะ ลงไงแล้วเนี่ย อึ๊บ โอ้โห ดูตรงนี้ โอ้ แต่ดูเหมือนน้ำน้อยนะแต่ว่ามันก็ยังแรงอ่ะ ดูอ่ะ เขาบอกว่าก็นี่น้ำมีตลอดปีเนาะมองไปข้างล่างเสียวอยู่นะดูมองไปว่ะ เอ็งลงไปข้างล่างตรงนั้นไหม ลงไปได้ไหม
ลงไปได้
ไป ลงทางไหนอ่ะ
นะบันไดนั่นแหละ
โอ้บันไดนั่นน่ะ
เดี๋ยวตามลงไปก่อน
ลงยังไงวะเอาหันหลังลงหรือว่าเอาหน้าลง
หันหลังลงง่ายกว่า
ก้าวห่างอ่ะฉันขาสั่นไหม ขาสั้น ได้ไหมถือกล้องได้ไหม เฮ้ยตรงนี้ก็เล่นน้ำได้ เล่นได้ใช่ไหมอ่ะ <laughs> เย็นเจี๊ยบเลย เฮ้ยลื่นอ่ะ นี่ เย็น ไม่ถึง ไม่ไหล มันไม่ได้ลื่น ตรงนี้ไม่ลื่นเย็นมากไม่อยากลุกเลย อ่ะเดี๋ยวเองไปเล่นทางบนดีกว่าเนาะจะได้เล่นทางตัวตรงนี้มันเล่นทางตัวไม่ได้ไม่สะใจไป เออตรงนี้เล่นได้ทั้งตัว เอา ตรงนี้เล่นไม่ได้เลยจ้ะ แล้วก็ไม่อนุญาตให้นั่งรับประทานอาหารตรงนี้เด้อ
ห้าม
เฉพาะตรงนี้นะ ขนขาลุก หนาวเพราะเล่นน้ำเราขึ้นมาหนาวอ่ะโปรดระวังในการลงเล่นน้ำอันตรายเขาบอก
อ๋อโอเค
อุ้ยเขากำลังถ่ายผีเสื้อ
ฮะ
ถ่ายไปผีเสื้อเต็มเลยตรงนั้นเห็นไหมเห็นไหม
โอ้
ไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆเดี๋ยวเองซูมเอาก็ได้
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวจะหนี
ให้มันตอมรองเท้าอ่ะ
เออผีเสื้อตอมรองเท้างงมากเลย ดูใกล้ๆก็ได้มันนี่ นั่นน่ะน้องเขาก็ข้ามไปได้ ข้ามไปตรงไหนอ่ะ
ต้องข้ามไปยังไงอะครับ
ลื่นไหมคะ น้องเขาบอกว่าข้ามทางนั้น ข้ามไป
เราไปนู่นนะนู่นเขานั่งอยู่นู่นกัน โอเคปอก็นั่งจุ่มๆกันได้
เอ็งอยู่แถวนี้ก็ได้อะ
เอาจุ่มแต่หัวก็ได้
<laughs> หัวนิ้วโป้งเหรอ
ไม่โคตรถึงเลย
เอ้ยขนลุกว่ะ
เห็นไหม
ตรงนั้นเขาเขียนว่าห้ามลงเล่นน้ำ
ถ้าเห็น ใช่เห็นไหมเห็นระหว่างสีนะสีหินกับสีน้ำลึกเนี่ย ลึกด้วยนี่
แต่ตรงที่น้องเขานั่งอ่ะ
นั่นแหละห้อยขาต
บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
รงนั้นน่ะลึกอ่ะห้อยขาลงไปที่ลึกเลย
แต่ก็เสียวนะ
เสียวเสียวไม่เอา
เฮ้ยตรงนี้นั่งได้
นั่ง
พี่จะว่ายน้ำไปหาน้อง <laughs>
บอกว่ารับ
มารับพี่หน่อย ถ้าลงทั้งตัวจะฟินก็นี่
ห้ามลงลึกไหมขาถึงไหมเนี่ย ขาถึงไหม
ถึงตรงนี้นี่
เฮ้ยมันจะลื่นลงไปเฮ้ย
ถึงอันเดียวนี่ตรงนี้ไม่ลื่น
อย่า
แต่กล้องแอบถ่ายสาวเด้อ สาวน่ารัก ก็ครบทั้งหมด4อุทยานในทริปนี้แล้วเนาะคือ1อุทยานแห่งชาติป่าหินงามอุทยานแห่งชาติไทรทองอุทยานแห่งชาติภูแลนคาแล้วก็อุทยานแห่งชาติตาดโตนใครชอบอุทยานไหนคอมเมนต์มาด้วยจ้าโอปออยากรู้เด้อก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของโอปอสำหรับคลิปนี้โอปอขอตัวลาไปก่อนทริปหน้าโอปอจะพาไปเที่ยวไหนต้องรอติดตามชมสวัสดีจ้าบ๊ายบายลาไปกะน้ำตกตาดโตน